สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Connect the World นะครับทริปนี้ผมมาอยู่ที่ประเทศจีนนะฮะจัดโดย Connect Holiday นะครับเราจะพาลูกค้าของเรานะครับสามสิบสองท่านเที่ยวเมืองจีนกันนะครับเส้นทางก็จะเป็นคุนหมิงต้าลี่ลี่เจียงแชงกรีล่านะฮะทริปนี้สนุกสนานครับเพราะว่าสมาชิกเราค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็เป็นสมาชิกที่เที่ยวกับ Connect Holiday ตลอดเลยนะฮะคณะเรานะครับเดินทางจากประเทศไทยนะครับสนามบินสุวรรณภูมิบินตรงมาสองชั่วโมงนะครับมาลงที่คุนหมิงก่อนจากคุนหมิงนะครับนั่งรถบัสนะครับมาที่เมืองต้าลี่แห่งนี้นะครับเช้านี้นะครับเราเที่ยวกันที่บริเวณเมืองต้าลี่กันก่อนนะครับส่วนรายการต่อๆไปนะครับฝากคุณผู้ชมติดตามรับชมกันนะครับที่นี่ประเทศจีนนะครับฟรีวีซ่านะครับทุกคน จุดหมายแรกของคณะเราของ Connect Holiday นะครับที่เมืองต้าลี่แห่งนี้คือวัดเจ้าแม่กวนอิมฮะ และด้านหลังที่เห็นนี่นะครับจะเป็นรูปปั้นในตำนานเขาบอกว่าหญิงชรา อายุประมาณเจ็ดสิบปีกว่าๆ เจ็ดสิบแปดสิบปีนะครับเขามีตำนานว่าในสมัยก่อนนะฮะเมืองต้าลี่แห่งนี้นะครับก็มีหลายๆ เมืองนะครับอยากจะเข้ามายึดครองเมืองต้าลี่แห่งนี้นะฮะแล้วก็จะมีหน่วยทหารลาดตระเวนนะครับเข้ามาดูจะมาตีเมืองต้าลี่แห่งนี้นะฮะ แล้วเขาก็ทหารเนี่ยเห็น คนแก่ของเมืองต้าลี่แห่งนี้แบกหินก้อนใหญ่ๆได้นะครับคนแก่นี่คืออายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่ผมบอกนะฮะพอทหารเห็นโอ้โหขนาดคนอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ปียังแบกก้อนหินได้ขนาดนี้ แล้วคนหนุ่มสาวจะแข็งแรงขนาดไหนนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนใจนะครับไม่มาเข้ายึดตีของเมืองต้าลี่เพราะเขากลัวแพ้นะฮะนี่คือเป็นตำนานแบบสั้นๆของเมืองต้าลี่แห่งนี้นะครับ ผมอยู่กับอาหมิงฮะเป็น partner ของ Connect Holiday นะครับที่อยู่ฝั่งจีนนะคอยดูแลความสะดวกสบายนะครับโรงแรมรถอะไรต่างๆนะครับประสานงานให้กับ Connect Holiday อาหมิงแนะนำตัวหน่อยคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะอาหมิงนะคะ อยู่คุนหมิงค่ะ เป็นไกด์แล้วก็บริษัทก็อยู่คุนหมิงโฮลิเดย์อินค่ะ
อ่าวัดนี้เป็นยังไงมั่งอาหมิง
วันนี้เป็นที่วัดที่เก่าเกตนะคะวัดเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
อืม อืม
เอ่อเรื่องก็ ผู้เกี่ยวกับที่อาม่าไปหินเพราะว่าอาม่าเพื่อช่วย
อืม
เหมือนตาหลีนะคะไม่มีลบกันเขาก็เปหินแล้วก็คนที่รุกรานนะคะไม่กล้าเข้ามารุกรานที่ตาหลีให้คุณตาหลีนะคะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
อืม อืม อ่าแล้วเห็นบอกว่าเนี่ยมีวัดพุทธด้วยข้างในนี้เป็นยังไงอาหมิงเล่าให้ฟังหน่อย
อืม ใช่ค่ะที่เมืองจีนนะคะถ้าเป็นวัดศาสนาพุทธนะคะทุกที่นะคะเข้ามานะคะก็เป็นพระสังกัจจายนะคะยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม อืม
ต้องรักลูกค้ามาไหว้พระแล้วก็มาเที่ยวกันด้านหลังตรงนี้เป็น พระสังเอ่อที่สักยมุนีนะคะปฏิสถานอยู่ค่ะ
อืม
ข้างในมีสามปาง เอ่อ
มีสามปางก็คือสามองค์
เอ่อ เอ่อเป็นสามองค์
อ่า
องค์กลางนะคะเอ่อแสดงถึงที่ปัจจุบัน ขวานะคะเป็นอดีตซ้ายนะคะเป็นอนาคตนะคะ
อ๋อครับแล้วเราขอพรอะไรตรงนี้ได้บ้าง
อืม ขออะไรก็ได้หมดนะคะแต่ว่าได้แล้วนะคะต้องมาเวียนคืนนะคะก็
อ๋อ
ตรงกลางนะคะไว้ให้ตัวเองแล้วก็เอ่อที่ขวามือนะคะไว้ให้พ่อแม่ ที่ซ้ายมือนะคะไว้ให้ลูกๆหลานๆค่ะ
อ๋ออยู่เย็นเป็นสุข
ค่ะอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
อ่าขอพรอะไรก็ได้
ใช่ค่ะ
ที่ที่เป็นสิริมงคลเนาะแต่ถ้าขอแล้วนะครับสำเร็จอาหมิงบอกว่าให้กลับมา
ใช่ค่ะ
เหมือนก็ขอบคุณใช่ไหม
อืมค่ะใช่ค่ะ
อ่านี่ฮะด้านหลังของเราตรงนู้นเลยฮะเห็นไหมฮะ คณะของ Connect Holiday นะครับนู้นนะกำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับพี่พรชัยเป็นตากล้อง ถ่ายรูปให้คณะเลยนี่นะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไป survey ที่วัดกันต่อครับ ตอนนี้นะฮะเราเดินอยู่ในตลาดโบราณนะครับหรือว่าเมืองโบราณต้าหลี่ บริเวณเมืองโบราณตรงนี้นะครับเดินเพลินเดินสนุกฮะตอนนี้เราให้คณะของ Connect Holiday นะครับก็ เดินเที่ยวช้อปปิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามหาน้องเอกกี้ครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะฮะจะได้เป็นความรู้ นิดๆหน่อยสำหรับคุณผู้ชมรายการ Connect the World นะฮะ ผมเจอน้องเอกกี้ไกด์คนเก่งของเราแล้วนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ อ่ะเราเดินไปคุยไปดีกว่าน้องเอกอ่ะ
ครับผมครับผมครับพี่ครับ
น้องเอกพี่อยากได้เกร็ดความรู้สำหรับเมืองโบราณแห่งนี้หน่อย
โอ้สำหรับที่นี่นะครับเมืองโบราณต้าหลี่นะครับต้องบอกว่าเป็นเมืองเก่าเมืองแก่นะในใน
อืม
Google เราค้นหากันหรือเราอาจจะเจอแค่ประมาณสักห้าร้อยปี
เออใช่
ตามเอกสารทัวร์ที่เขาชอบลงกันนะ
เออเออ
แต่ที่นี่จริงๆแล้วมีอายุเป็นพันปีครับพี่เองครับ
พันปี
ใช่ครับพี่ เพราะว่าเมืองเก่าต้าหลี่มันคือเส้นทางสำหรับการค้าขายในอดีตพอออกจากตรงนี้ไปอีกเกือบสองร้อยกิโลกว่าๆนี้นี่นะฮะ
อ่า
มันจะถึงเมืองลี่เจียงแล้วมันจะทะลุไปแชงกรีล่าได้
ครับ อ๋อเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหมป่ะ
ใช่ครับส่วนหนึ่งเลยครับแต่เมืองโบราณต้าหลี่ความดังและความเด่นของมันนะฮะคือสมัยก่อนมันขึ้นอยู่กับอาณาจักรน่านเจ้าครับ
โอ้ อืม อ๋อ
ครับถือเป็นเมืองหลวงเก่าของอาณาจักรน่านเจ้าเลย
โอ้มันใกล้เคียงกับประเทศไทยมากเลยนะ
โอ้ใกล้มากพี่เพราะราวศตวรรษที่แปดกับเก้า
อืม
อ่าแล้วความสวยของมันคืออะไรฝั่งฝั่งตะวันฝั่งตะวันออกนะฮะมันจะเป็นทะเลสาบเออไห่อ่าส่วนฝั่งตะวันตกพี่มันจะเป็นหุบเขาเขาเรียกว่าฉางซาน
อ๋อเมื่อเช้าเราก็เห็นมานี่
ใช่ครับสวยด้วย
ตรง หลังวัด
วัดเจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิมเออมา
ใช่ครับและหลังจากนั้นนะครับที่นี่ก็ พออาณาจักรน่านเจ้าล่มสลายไปนะครับก็เป็นอาณาจักรต้าหลีแล้วก็เป็นเมืองหลวงของต้าหลีเลยซึ่งนับวันนั้นจนวันนี้ถ้าผมคำนวณคร่าวๆที่ผมไล่ดูนะประมาณ หนึ่งพัน กับแปดสิบเจ็ด ปีเกือบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีอะพี่
โอ้โห เกิน หนึ่งพัน นี่ก็สุดยอดแล้วนะ
ใช่พี่มันเมืองเก่ามากและที่สำคัญที่นี่นะครับคือสมัยโบราณเนี่ยเขาเมืองเก่าที่นี่นะครับมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรก่อสร้างบ้านเรือนแบบว่าสร้างแบบด้วยไม้
อ๋อที่เราจะเห็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เขาจะอนุรักษ์ไว้อยู่นะเนี่ยด้านหลังเราก็จะเห็นอยู่
ใช่ครับเป็นเป็นเรือนไม้นะฮะในสมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้คือเขาเรียกว่าก่ออิฐถือปูนเพราะว่าผ่านการอนุรักษ์และก็อนุรักษ์และพัฒนามาโดยรัฐบาลของมณฑลยูนนานครับ
อ๋อ
และที่นี่นะครับปัจจุบันก็คือเขาเรียกว่าเป็นที่อยู่ของชนเผ่าซึ่งในห้าสิบหกชนเผ่าของคนจีนก็คือชนเผ่าไปครับก็ยังอาศัยอยู่ที่นี่กันแล้วก็เป็นชนเผ่าดั้งเดิมครับ
พี่เห็นเสื้อผ้าที่ตามร้านขายนะครับเหมือนร่วมสมัยมากเลยก็คือเอาของชนเผ่ามาประยุกต์ให้กับสมัยใหม่
ใช่ครับเพราะยุคสมัยใหม่เพราะว่านักท่องเที่ยวจีนปัจจุบันคือนิยมคือเช่าชุดแล้วก็มาใส่เดินถ่ายรูปกันครับพี่
สวยอะ
สวยมาก นะฮะ
<laughs> ยังอยากเชียร์ให้ลูกค้าใส่เลยนะ
ใช่ครับผมนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราเดินชมเมืองกันดีกว่าเพราะว่าที่นี่มันมันยังคงความสวยและความเอกลักษณ์ของเป็นแบบจีนให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เออเนี่ยพี่เห็นซอยเนี้ยน่าเดินไปเดี๋ยวตามไปตามน้องเอกไป
ครับผม
สดชื่นอ่ะอันนี้พอมันได้ร่มนะฮะ มีลำธารด้วยเออนะ ที่นี่เห็นไกด์ของเราอาหมิงบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่เที่ยวเซี่ยงไฮ้ที่อาศัยเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งนิยมมาเที่ยวที่นี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตรงนี้ถ้าเราลงไปข้างล่างนะที่น้ำไหลลงไปตรงนี้ฮะที่ลำธารนะมันจะลงมาทะเลสาบเออไห่ทะเลสาบเออไห่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศจีนครับ
ว้าวตอนนั่งรถมาเห็นแบบโอ้โหใหญ่มากตอนแรกนึกว่าทะเล
ใช่ครับพี่เองเพราะว่ามันยาวถึงสิบห้ากิโลเมตรเลยพี่
แต่คือทะเลสาบ
ทะเลสาบครับแล้วคนนิยมก็คือเดี๋ยวนี้มันมีบ้านไงแล้วตื่นเช้ามาวิวมันสวยมากคนก็เลยนิยมมาเที่ยวกัน
อ๋อ สวยสวยสวยอ่านะ
ครับผม
ไปชมเมืองกันต่อ
ใช่ครับเดินต่อเลยฮะ
พี่ผุยเป็นยังไงบ้าง
สนุกสนานมากค่ะได้ช้อปปิ้งด้วยทัวร์ Connect Holiday สุดยอดเสมอค่ะคุณเอียงขอบคุณคุณเอียงแล้วก็เอกกี้ค่ะ
ผมจะมาถามพี่ลุงหน่อยนะฮะนี่นักช็อปตัวจริงนะครับดูถุงนะฮะ <laughs> พี่ลุง
จ๋า
ที่นี่อะไรน่าซื้อครับ
น่าซื้อทุกอย่างเลย
แต่พี่พี่ลุงซื้อมาซื้ออะไรมั่งมีผ้า
รองเท้าปัก
รองเท้า
แล้วก็ผ้าพันคอ
อ่า
ยี่สิบห้าหยวนสิบห้าหยวน
อย่างนี้ราคาประมาณนี้
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
พี่ยังครับผมมีอะไรเพิ่มเติมพี่ที่นี่นะครับครั้งหนึ่งนะครับเคยมีกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลครับเขาเรียกว่ากลุ่มจีนห่อครับพี่
ครับผม อ๋อเหรอ
ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ช่วงนั้นเลย
ครับ
นะครับเขาก็รวมตัวกันเพราะว่าถือว่าเป็นศูนย์กลางที่ใหญ่มากนะฮะ
อ่า
ก็ทำให้ทางรัฐบาลกลางก็ค่อนข้างกังวลในสมัยนั้นนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าสุดท้ายมาก็ไม่ได้เกิดการนองเลือดใดทั้งสิ้นเพราะว่ารัฐบาลก็พยายามใช้ความว่าประนีประนอม
ปณีประนอม
อ่าให้อยู่ด้วยกันได้
อ๋อโอ้ดีเนาะ
นะครับมันก็เลยทำให้บ้านเรือนที่เนี่ยยังคงอนุรักษ์ไว้ได้ไม่ได้โดนเผาทิ้งใดๆทั้งสิ้นเลย
เออนี่ดี โอ้ครับเยี่ยมเลย
นะครับ
ช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ช่องแคบเสือกระโจนครับที่นี่คือไฮไลท์อย่างหนึ่งของการมาเที่ยวทริปนี้และก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ สี่ เอ ด้วยกันนะครับ สนับสนุนรายการโดย Connect Holiday แค่เริ่มต้นเดินทางโลกที่เคยกว้างก็แคบลง กระเป๋ากล้องตราต้นไม้เจอทุกที่ที่มีช่างภาพ เรามาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์นะฮะจุดนี้เรียกว่าช่องแคบเสือกระโจนนะครับ มีป้ายยูเนสโกด้วยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ สี่ เอ ด้วยกันนะ ตรงนี้จะเป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวมากๆเลยนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำนะให้ทุกคนซื้อตั๋ว บันไดเลื่อนมานะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้บันไดเลื่อนนะครับโอ้โหเราเดินไม่ไหวนะฮะมันเหนื่อยมากครับค่อนข้างที่จะไกลเนาะ ปัจจุบันเนี่ยบันไดเลื่อนเนี่ยสร้างเสร็จเมื่อประมาณปีที่แล้วนี่เองนะครับก็เปิดให้ใช้บริการแต่เราจะมีตั๋วนะครับตั๋วใบนี้ห้ามหายนะฮะถ้าหายปุ๊บ เราต้องซื้อใหม่ทันทีเลยนะครับขึ้นมาไม่ได้นะฮะผมเคยเจอนะครับมา มีคนทำตั๋วหายแต่ไม่ได้ซื้อนะครับเดินย้อนขึ้นมาโอ้โหมันเหนื่อยมากครับ เดี๋ยวเราไปชมวิวด้านล่างกันนะครับว่ามันสวยงามแค่ไหนนะฮะอ่าตอนนี้น้องเอกกี้เราแจกตั๋วให้กับ นะฮะของคณะ Connect Holiday นะครับอ่าน้องเอกเดี๋ยวโชว์ตั๋วหน่อยเลย
นี่นะครับตั๋วถ้ากรณีมาซื้อหน้างานตรงทางเข้านะครับจะจ่ายหนึ่งร้อยหยวนแต่ถ้าเกิดซื้อตรง ที่ซื้อตั๋วเข้าอุทยานเลยจะจ่ายแค่แปดสิบหยวนเท่านั้นเอง
อ่าโอเคอ่ะทุกคนครับตรงนี้นะฮะตั๋วนี่ห้ามหายนะ ถ้าหายนี่ต้องซื้อใหม่นะครับ
站稳了，站稳了啊！好，走，OK。
ดูทางลงนะฮะนี่คือ step แรกนะครับของบันไดเลื่อน แต่งไปด้วยแสงสีเลยนะฮะ จะมีทั้งหมดสี่ step ด้วยกันนะครับบันไดเลื่อนนะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าแม่น้ำนี่แรงมากนะฮะเพราะมันเป็นช่องแคบนะครับน้ำมันก็จะบีบอัดรวมตัวกันเข้ามานะฮะ ตรงนี้บรรยากาศดีมากสวยมากครับนะฮะช่องแคบเสือกระโจนนะ ทางเดินเรายาวไปอีกข้างหน้านู่นนะฮะจะเจอรูปปั้นนะครับเสืออยู่ ถ้าไม่ ถ้ามีเวลานะครับเราต้องไปตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวคณะเราพยายามไปตรงนู้นนะฮะ เราเดินมาสุดทางนะครับเราก็จะเจอรูปปั้นเสือสีแดงตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ พาไปบอกนะครับว่าจุดไหนถ่ายรูปสวยนะครับแล้วก็ครบองค์ประกอบ เวลาเรามาที่ช่องแคบเสือกระโจนตรงนี้นะฮะ นี่นะครับให้ยืนตรงนี้นะฮะยืนตรงนี้ที่ผมชี้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเห็นเสือนะครับแล้วก็จะเห็นหินนะครับที่เสือกระโจนนะครับคำว่าช่องแคบเสือกระโจนเนี่ยนะ นะครับเขาข้ามกับเขาฝั่งหนึ่งนะครับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วหินก้อนโตๆตรงนั้นนะครับก็จะเป็นจุดที่เสือนั้นพักไว้นะฮะแล้วก็กระโดดไป อีกฝั่งหนึ่งนะครับเขาก็เลยเรียกว่าช่องแคบเสือกระโจนนะฮะ นี่ครับผู้พิชิตนะฮะสุดยอดเลยนะฮะ แข็งแรงมากไม่น่าเชื่อ ไม่มีพักนะพี่หมู อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะฮะเนี่ยโอ้พี่แดง <laughs> โอ้คณะเราสุดยอดจริงๆนะครับภารกิจสำเร็จนะฮะ พิชิตช่องเขาเสือกระโจนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารนะครับแล้วก็เข้าโรงแรมก่อนนะครับวันนี้เที่ยวแค่นี้ก่อนเนาะพรุ่งนี้เราก็เที่ยวกันต่อนะครับ จากช่องแคบเสือกระโจนนะครับเรานั่งรถมานะฮะรับประทานอาหารที่เมืองแชงกรีล่าแล้วนะฮะ อากาศเย็นครับตอนนี้เนี่ยหนึ่งองศานะฮะที่ผมอยู่นะครับเย็นมากนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องเตรียมเสื้อกันหนาวตัวหนาๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปรับประทานอาหารด้านในกันก่อนนะฮะ คณะเราแบ่งเป็นทั้งหมดสามโต๊ะด้วยกันนะครับแต่ละโต๊ะนี่เมนู Connect Holiday จัดเต็มมากๆเลยนะครับลูกค้าบางท่านบอกว่าโอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนี้นะฮะ มากับ Connect Holiday จัดเต็มนะครับหลังจากเรารับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มุ่งหน้าสู่โรงแรมเพื่อเช็คอินพักผ่อนนะฮะเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเรามีโปรแกรม ขึ้นแชงกรีล่านะครับซึ่งเป็นไฮไลท์นะฮะก็คือวัดลามะหรือว่าวัดทรงจ้านหลินนั่นเองใครมาที่แชงกรีล่าแล้วไม่ได้มาวัดนี้นี่ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับ สวัสดียามเช้าที่แชงกรีล่านะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่วัดซงจ้านหลินนะฮะ หรือว่าวัดลามะนั่นเองนะ นี่คณะ Connect Holiday ของเรานะครับ เตรียมถ่ายรูปหมู่แล้วนะฮะ วันนี้ตื่นเช้ามานะครับ อากาศลบสี่องศานะครับนะ ผมก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับ นี่นะ น้องเอกกี้ของเรากำลังจะถ่ายรูปหมู่ให้กับ Connect Holiday นะฮะ โอเค ท่านใดที่จะมาเที่ยวนะครับแชงกรีล่าเนี่ยฮะ เพราะว่าต้องเตรียมร่างกายดีๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์กันหนาวนะ แล้วก็ที่สำคัญคือกระป๋องออกซิเจนนะครับ อ่ากระป๋องออกซิเจนแต่ผมหยิบให้ดูนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นกล่องยาวๆเนาะ มันช่วยได้นะครับ เวลาเราขึ้นที่สูงนะครับ ออกซิเจนมันจะน้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันเนาะพระเอก
ครับผม สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ
<laughs>
เรากำลังไปวัดลามาทรงจลิงกันนะ
ระวังระวัง <laughs> เจ้าหน้าที่พูดไทยได้ด้วย
<laughs> แสดงว่าคนไทยมาเยอะนะ
<laughs> ระวังระวัง เออ คนไทยมาเยอะ
เออ
ผมมาวันนี้นะฮะ เป็นวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะ มาในช่วงที่จังหวะเขาทำถนนนะครับ คราวนี้เนี่ยรถรถของเราเนี่ยก็เลยเข้าไม่ได้นะครับ เราก็เลยประสานงานให้ทางทางอาหมิงเนี่ยนะฮะช่วยประสานงานติดต่อรถเล็กให้หน่อยนะครับ เพื่อที่เราจะไปที่วัดลามะนะ เพราะว่าเรามาถึงแล้วนะ เราก็ต้องเข้าไปไม่เข้าไม่ได้นะครับ เพราะนี่คือไฮไลท์ของแชงกรีล่านะ โอ้อาหมิงของเรานี่น่ารักมากสุดยอดนะครับ ประสานงานรถจนได้เนี่ยนะครับ เราก็จะเป็นขึ้นรถเก๋งลั่นคันเล็กๆเนี่ยนะฮะ แบ่งกันไปนะฮะเจ็ดคันทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะไปไฮไลท์ให้ได้นะครับวัดลามะ
อ่าขอสี่
หลายๆกรุ๊ปบางทีเขาก็มาแล้วเนี่ยเข้าไม่ได้ก็มีนะฮะ วันนี้นี่เราดิวไว้ก่อนแล้วนะครับ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ด้วยนะฮะ คนก็จะเยอะอยู่นะครับ แต่เราประสานงานรถเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ
两个端子走
ขึ้นรถนะครับเรา
可以了是吧？
โอเค
后面还剩两个座位。 <laughs>
<laughs> นี่ฮาว
你好，扎西的嘞。
เฮ้นะ เราได้พลขับเป็นสุภาพสตรีนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เป็นโลโก้เลยนะเนี่ย อ่า นี่เราดิวพิเศษเลยนะครับ
ดีเลย
ช่วงนี้
คุณเอี้ยง
เขาก็ได้รายได้เลยนะ ก็ดีครับ เพราะปกติ Connect Holiday นะฮะก็จะมีรถเนี่ยเข้าไปนะแต่ด้วยความที่เขาซ่อมถนนนะครับไม่สามารถที่จะรถใหญ่เข้าไปได้นะ เราก็เลยต้องประสานงานกับนี่นะครับเป็น local นะท้องถิ่นนะครับให้อาหมิงจัดการเรียบร้อยนะฮะอาหมิงนี่สุดยอดมากนะครับรวดเร็วมาก แก้ปัญหาพาคณะ Connect Holiday นะครับไปจุดไฮไลท์นะเดี๋ยวเราไปดูวิวกันครับเป็นยังไงครับเช้านี้
โอ้วันนี้
หนาวเย็นสบายดีค่ะ
ตอนนี้ติดลบแล้วนะคะ ติดลบสามแล้วค่ะ มีความสุขมากเลย น้องก็บริการดีมากเลยค่ะ เชิญชวนนะคะ เพื่อนๆนะคะ ถ้าเจอ Connect Holiday โอเค เยี่ยมมากบริการเต็มที่
นี่ โอเค
แบบสูงวัยพวกเรานะคะ เยี่ยมมาก
<laughs> พร้อมเที่ยวไหมวันนี้
พร้อมเที่ยวลุย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมวิวสวยๆกันนะครับ
ครับ ใช่ครับ ขอบคุณนะครับ
นี่นะฮะเราเข้ามาเส้นทาง อาจจะเป็นเส้นทาง local ก็ได้นะฮะเนี่ยรถเล็กเข้าได้ นู่นนะฮะจุดหมายของเราอยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับ เอาฮะเราลงจากรถแล้วฮะ ไปครับเดินตามไกด์เอกกี้กันไปฮะพวกเรา เมื่อกี้ระหว่างทางเห็นไหมฮะจะมีซ่อมถนนอยู่เห็นไหมครับทุกคน ก็คงจะอีกหลายเดือนนะครับ ทีนี้เราก็แก้ปัญหาไปก่อนนะครับเพื่อให้ลูกค้าสะดวกสบายที่สุดนะครับ ถึงแล้วครับทุกคน นี่ไฮไลท์ของแชงกรีล่าเลยนะครับ สวยไหมฮะ อู้สวยจริงๆ ถึงวัดทรงจ้านหลินเรียบร้อยวัดลามะถึงปุ๊บเวลาช่วงนี้หมดพอดีเลยฮะต้องติดตามในสัปดาห์หน้านะครับ ช่วงหน้าเราไปอัปเดตข่าวสารจากประเทศจีนกันในช่วง China Connect China Connect สนับสนุนโดยจีนไทยนิว
อุตสาหกรรมอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับหิมะและน้ำแข็งของจีนเติบโตอย่างรวดเร็วจากความต้องการของผู้บริโภคและการพัฒนานวัตกรรม กระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศระบุว่าปี สองพันสิบห้า
创新。
มีบริษัทในธุรกิจอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับหิมะและน้ำแข็งประมาณ สามร้อย บริษัท แต่ในปี สองพันยี่สิบสาม มีบริษัทเพิ่มขึ้นเป็นกว่า เก้าร้อย บริษัท
多年的发展，
รองเลขาธิการสหพันธ์อุตสาหกรรมเครื่องจักรจีนกล่าวว่า
我国已形成了十五大类冰雪装备器材产品体系，基本实现了从头到脚、
มีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับน้ำแข็งและหิมะสิบห้าประเภท ทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
从个人到场地、从竞技竞赛到大众运动全产业链的冰雪装备器材。
อุปกรณ์สำหรับการแข่งขันกีฬาและกิจกรรมสันทนาการ จีนมีผู้ผลิตอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับน้ำแข็งและหิมะหลายราย มีฐานการผลิตในมณฑลต่างๆ เช่น จีหลิน เฮยหลงเจียง เหอเป่ย ฟูเจียน ซานตง และกวางตุ้ง นอกจากนี้ก็ยังมีศูนย์สาธิตอุตสาหกรรมใหม่แห่งชาติ สำหรับวิจัยออกแบบและผลิตอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับน้ำแข็งและหิมะโดยเฉพาะที่จางเจียโข่มณฑลเหอเป่ย
我们这个产业园
รองเลขาธิการคณะกรรมการพรรคในจางเจียโข่กล่าวว่า
产值达到四亿多，新入驻七家企业。
สวนอุตสาหกรรมมีผลผลิต
我们有信心
คิดเป็นมูลค่าประมาณสองหมื่นล้านบาท
发展成为国内及国际具有特色的高质量发展的冰雪装备产业园。
ความนิยมที่เพิ่มขึ้นของกีฬาหิมะและน้ำแข็ง ทำให้ความต้องการอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเพิ่มขึ้นตามไปด้วย โดยเฉพาะทางตอนใต้ของจีน เช่นในเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้ง
是分为滑雪区跟雨雪区。
ผู้จัดการฝ่ายการตลาดห้องเล่นสกีบอกว่า
周末来学习滑雪的游客呢，大概是增长了百分之五十左右。
ที่นี่มีพื้นที่เล่นสกีและพื้นที่นันทนาการ ในช่วงวันหยุดจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
目前为止呢，销量已经突破了百万，就是。
ขณะที่พนักงานขายบอกว่า ร้านเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตอนนี้มียอดขายกว่า ห้า ล้านบาท เทคโนโลยีใหม่ๆ ยังช่วยทำให้อุตสาหกรรมนี้เติบโตขึ้น เช่นเครื่อง วี อาร์ จำลองการเล่นสกี ผู้บริหารบอกว่าเทคโนโลยีวีอาร์จะทำให้ผู้เล่นสัมผัสกับการเล่นสกีแบบเรียลไทม์
摆动啊，然后眼睛戴着头盔啊，就可以实时的体验这个极限的，就可以实时的体验这个极限的滑雪运动。
และตอนนี้บริษัทมียอดขายเติบโตประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์
销量呢也是百分之十五的。
เศรษฐกิจน้ำแข็งและหิมะของจีนเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า ขนาดตลาดจะเกินกว่า หนึ่ง ล้านล้านหยวน หรือ ห้า ล้านล้านบาท สมาคมผู้ค้ารถยนต์จีนหรือ ซี เอ ดี เอ ระบุว่าในปี สองพันยี่สิบสาม จีนส่งออกรถยนต์มือสองสูงถึง สองแสนเจ็ดหมื่น คัน และปีนี้คาดว่ายอดส่งออกรถยนต์มือสองจะสูงถึงกว่า สี่แสน คัน จีนเริ่มส่งออกรถยนต์มือสองอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า โดยปักกิ่ง เทียนจิน เซี่ยงไฮ้ กวางตุ้ง และเมืองอื่นๆ เป็น สิบ เมืองแรกที่ได้รับอนุญาตให้ส่งออกรถยนต์มือสอง การส่งออกรถยนต์มือสองของจีนเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นปีแรกของการส่งออก จีนส่งออกรถยนต์มือสอง สามพันสามสิบหก คัน และต่อมาในปี สองพันยี่สิบสอง ยอดส่งออกรถยนต์มือสองเพิ่มเป็น หกหมื่นเก้าพัน คัน ลูกค้าจากทั่วโลกเดินทางมาเยือนตลาดรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในเมืองกวางโจว มณฑลกวางตุ้ง หลายคนต้องการรถยนต์พลังงานใหม่ ในช่วงครึ่งปีแรก มณฑลเจียงซูส่งออกรถยนต์มือสองกว่า สามพันห้าร้อย คัน คิดเป็นมูลค่ากว่า สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เทียนจินส่งออกรถยนต์มือสองมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น สองจุดสาม เท่า เมื่อเทียบกับช่วง สาม ไตรมาสแรกของปีก่อน เขตปกครองตนเองมองโกเลียในมียอดส่งออกรถยนต์มือสองกว่า หกพัน คัน มีมูลค่าการส่งออกเกิน สามพันสี่ร้อย ล้านบาท
出口市场是一个
รองประธานซีเอ ดี เอ ระบุว่าปริมาณการส่งออกรถยนต์มือสองเพิ่มขึ้นทุกปี
现在的一个亮点，出口量呢逐年的扩大，
โดยมีการส่งออกไปยังกว่า
我们中国
หนึ่งร้อยหกสิบประเทศทั่วโลก
出口的品牌呢。
กุหลาบจากมณฑลยุนนานซึ่งมีชื่อเสียงทั้งในด้านขนาดและกลิ่นหอมกำลังเป็นที่นิยมในญี่ปุ่นผู้ค้าดอกไม้ต่างมาประมูลซื้อดอกกุหลาบยุนนานที่ตลาดโอตะตลาดค้าส่งดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงโตเกียวอย่างคึกคัก ในแต่ละสัปดาห์ทางตลาดจะนำเข้ากุหลาบยุนนานจากจีน สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละประมาณหมื่นดอกเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้า
南省は一年中
ผู้จัดการบริษัทค้าส่งดอกไม้กล่าวว่า
ね、あの大きなバラがこう届くということで、
กุหลาบจากยุนนานมีขนาดสูงใหญ่ในเวลาเพียงหนึ่งปี
もう日本のよりも一回り大きいっていうのが
สูงใหญ่กว่าพันธุ์ญี่ปุ่นอย่างเห็นได้ชัด
雲南省のバラの特徴で。
ที่ตลาดโอตะการประมูลกุหลาบยุนนานแต่ละครั้งใช้เวลาประมาณ ห้า วินาที หลังจากประมูลแล้วผู้ค้าจะส่งดอกกุหลาบไปยังร้านดอกไม้ต่างๆทั่วโตเกียวอย่างรวดเร็ว ผู้ค้าดอกไม้ชาวจีนบอกว่า
我们的量也是一呃一点点加大的，从最开始的
ปริมาณการส่งออกค่อยๆเพิ่มขึ้น
七八千只一一天，
จากวันละ แปดพัน เป็น หมื่นห้าพันจนตอนนี้เป็นสามหมื่นดอก
现在是今天到达是一万五千只嘛，上周五到达是三万只，十二月份开始看，就是每天九万只。
และในเดือนธันวาคม ยังมีความต้องการกุหลาบกว่าเก้าหมื่นดอกต่อวัน ร้านดอกไม้ในโตเกียวที่เปิดให้บริการมานานกว่า หกสิบ ปี เพิ่งเริ่มขายกุหลาบยุนนานในปีนี้ กุหลาบสดถูกจัดส่งจากยุนนานไปยังโตเกียวภายในไม่ถึง
全然すごく綺麗で。
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทางร้านขายในราคา สี่ร้อย เยน หรือประมาณ แปดสิบห้า บาท ผู้ซื้อบอกว่ากุหลาบยุนนานสวยมาก
人に対してね、愛情をなんか捧げるというか、思いを捧げるっていうバラ。
และคิดว่ากุหลาบยุนนานเป็นสัญลักษณ์แทนใจได้อย่างดี ขณะที่ดอกไม้อื่นๆจากจีน อย่างดอกลิลลี่และคาร์เนชั่น ก็เป็นที่นิยมในตลาดญี่ปุ่นมากขึ้นเรื่อยๆ โดยจุดเด่นทั้งเรื่องคุณภาพและความคุ้มค่า ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายนที่ผ่านมา ญี่ปุ่นนำเข้าดอกไม้สดจากจีน สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านดอก
เมื่อเร็วๆนี้ กระทรวงอุตสาหกรรมและสารสนเทศของจีนประกาศว่า จีนกำลังผสมผสานเทคโนโลยี ห้าจี และอินเทอร์เน็ตประสานสรรพสิ่งหรือ ไอ โอ ที และประสบความคืบหน้าสำคัญในการสร้างสรรค์อุตสาหกรรมดิจิทัล จีนมีโครงการสาธิต สิบ เมือง เพื่อผลักดันการประยุกต์ใช้ระหว่าง ห้าจี plus ไอ โอ ที นับเป็นมาตรการล่าสุดที่ผลักดันการผลิตแบบอัจฉริยะ และเศรษฐกิจดิจิทัล มาตรการนี้ประกาศขึ้นในที่ประชุม ห้าจี บวก ไอ โอ ที ของจีนประจำปี สองพันยี่สิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมการอัปเกรดอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของแวดวงต่างๆด้วยนวัตกรรม เจ็ดเมืองสาธิต เช่น หนานจิง อู่ฮั่น ชิงต่าว และเมืองอื่นๆ กระทรวงอุตสาหกรรมและสารสนเทศของจีนเปิดเผยว่า เมืองเหล่านี้จะจับตามองกลุ่มอุตสาหกรรม และระบบนิเวศนวัตกรรม ที่ขับเคลื่อนด้วย ห้าจี และขยายบทบาทในระดับภูมิภาค รวมถึงระดับประเทศ